ทำชั่วคนเชื่อง่าย แต่ทำดีต้องใช้เวลาพิสูจน์ ต่อไปเป็นรายการเยาวชนยุคพอเพียงจากภูผาฟ้าน้ำเจ้า
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ กลับมาพบกับรายการเยาวชนยุคพอเพียงกันอีกครั้งนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เรามีเรื่องราวของนักเรียนสัมมาสิกขาระดับประถมศึกษา ที่ได้บูรณาการแปดสาระวิชากับการทำกสิกรรมไร้สารพิษ ที่ผ่านมาน้องๆได้ทดลองปลูกพืชผักและผลไม้หลายชนิด รวมถึงกะหล่ำปลี ที่น้องๆได้เลือกมาพรีเซนต์บนศาลาฟังธรรม เพื่อถ่ายทอดการบูรณาการของพวกเขา เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรายการเยาวชนยุคพอเพียงตอน การศึกษาที่มีประโยชน์ต่อชุมชนค่ะ
นี้วันนี้เราก็จะมาบูรณาการในเรื่องของการทำกสิกรรมกับการเรียนรู้แปดสาระนะคะทำกสิกรรมอะไรเดี๋ยวติดตามนะคะ What is it? What ตัวนั้นเราก็เรียนไปแล้วนะคะ แต่วันนี้จะมาเน้นประโยคคำถามที่มีทั้ง what when where และก็ who นะคะสี่ตัวนะคะ What is it you?
It It is a cabbage. มันคือกะหล่ำปลี
โชว์โชว์ Where are you go? หมายถึงคุณปลูกที่ไหนคะ
We are grow in the garden. พวกเราปลูกในสวน
When are you go? คุณปลูกเมื่อไหร่นะคะ อันนี้เป็นการเป็นประโยคคำถามซึ่งเสียงท้ายๆจะขึ้นเป็นคำถามนะคะ มีเครื่องหมาย question mark ด้วยค่ะ
We are grew two months ago. พวกเราปลูกเมื่อสองเดือนที่ผ่านมา ใช่ไหมเพนใช่โอ้ยมาที่ขโมยกินของคนอื่น วิธีทำ หนึ่ง ถางหญ้าบนแปลงปลูกออกให้เรียบ เอารากหญ้าออกด้วย ขนาดแปลงกว้างหนึ่งเมตร ยาวสี่เมตร สอง สับดินให้ละเอียดตากแดดทิ้งไว้ สาม เมล็ดกะหล่ำปีหยอดลงในแผลงเพาะจนงอกขึ้นมา มีใบ สามถึงสี่ ใบ จึงนำไปปลูก เราสามารถเก็บได้เมื่อหัวโตเต็มที่ประมาณสองเดือน วิธีเก็บมีสองวิธี วิธีที่หนึ่ง เก็บไว้เพื่อรักษาพันธุ์ ควรตัดส่วนหัวเหลือใบที่โคนต้นไว้สี่ถึงห้าใบ มันจะแตกเป็นหัวเล็กๆได้อีก เก็บไปกินได้เรื่อยๆ วิธีที่สอง ตัดหัวออกทั้งโคนหมดเลย กะหล่ำปีเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง มีแคลเซียมค่ะ สามารถทำเม นูอาหารได้หลายอย่าง เช่น ผัด ต้มจืด ต้มจับฉ่าย ผัก ลวกจิ้มน้ำพริก ต้มยำ ก็อร่อย ข้าวผัดหมี่ค่ะ
อ๋อ อาหาร ถวายสมณะฝีมือของเด็กปสอง <laughs> หนูเรียนชั้นไหนคะ
ปสามค่ะ
ใครปสาม
หนูปสามค่ะ
และใครปสองคะ
หนูค่ะ
อืม
เรียกว่ามาแสดงมรรคผลให้เห็น ว่า เด็กๆตัวเล็กๆก็สามารถที่จะ ปลูกผักขึ้นมากินได้ นะ ซึ่ง เราไม่ได้แสวงหาเงินแต่ว่าเราแสวงหาอาหารที่กินได้ใช่ไหมเงินทองเป็นของมายากะหล่ำถั่วงาเป็นของกินได้ <laughs> อ้าวก็เป็นการแสดงผลให้เห็น ถึงความสำเร็จของการศึกษามีศิลปะอยู่ในตัวด้วย ใช่ไหมมีการร้องเพลงมีสุนทรี ในการทำงาน นะไม่ได้เคร่งเครียดแต่ว่าเราก็สนุกกับงานเกษตรได้นะก็อนุโมทนา ที่มาแสดงให้พวกเราได้เห็นผลกันนะสาธุ
ก็เป็นสิ่งที่โชคดีพวกเราได้มาอยู่สังคมสิ่งแวดล้อมดีๆอย่างนี้ เราจะได้เห็นว่าเออมันเป็นของจริงที่เขาทำ และครูก็เสริม เสริมวิชาการให้ในการเรียนก็คือการเรียนรู้ของจริง ที่เรามีเราฝึก
เราเรียนรู้ของจริงที่มี บ่มเพาะคนด้วยสังคม สร้างผลผลิตด้วยการดูแล และครุที่มีศีลห้าคอยอยู่ข้างๆ เป็นเหมือนน้ำและแสงแดดบ่มเพาะผลผลิตให้เติบโต เป็นคนที่พร้อมจะเสียสละ เป็นผักไร้สารพิษ เกิดเป็นประโยชน์ให้สังคมต่อไป สำหรับช่วงที่หนึ่งก็ได้ผ่านไปแล้วค่ะ พักรับชมสิ่งดีๆที่น่าสนใจสักครู่ แล้วกลับมาพบกับช่วงที่สองค่ะ
อืม อ่านี่
เดี๋ยวเอา เออก็ป่าเอาหน่อย
ไม้กันหมา
โอเค
โอเค
การเป็นเด็กดีใครใครก็ทำได้ ทำได้ง่ายๆแค่ปฏิบัติตามศีลห้า ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมย ข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่น ข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา อย่าลืมไปท่องจ เด็กดีต้องไม่ทำผิดศีลห้าข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมยข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่นข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา อย่าลืมไปท่องจำ เด็กดีต้องไม่ทำผิดศีลห้าข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมยข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่นข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา
เอาทีนี้ถามสัมภาษณ์นะแล้วอยู่กับตีน้อยเนี่ยปัจจุบันเนี่ยตีน้อยทำอะไรเป็นมั่ง
อ๋อ ตีน้อยเหรอ ซักผ้าให้ผม
โอ้ แต่ก่อนนั้นลุงหิ่งต้องซักผ้าให้เธอนะใช่ป่ะ
ฮะใช่ครับ
เออนี่เป็นความจริงนะตอนนี้ตีน้อยซักผ้าให้ลุงหิ่งนะโอ้ไม่ถามไม่รู้นะเนี่ย
ฮะ ฮะ
แต่คนตากไม่ใช่ผม
ผมเอาไปตากเขาซัก
เหรออ๋อ
บางคนเข้าใจว่าอาจจะเข้าใจว่ายังซักผ้าให้ตีน้อยอยู่เลยอะไรนะ
เอออาตมาก็ยังคิดยังไม่แต่ไม่ได้คิดนะแต่ว่าแต่ก่อนนี้ได้ยินว่าลุงหิ่งห้อยซักผ้าให้ตีน้อยอาตมาบอกเอ้ยตีน้อยมันต้องซักผ้าให้ลุงหิ่งห้อยนี่เออ
เออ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 ล้างถังกรองได้
อ้าวแล้วตอนได้ใช่ไหม ซ่อมจักรยานก็ได้
ซ่อมพัดลมก็ได้
ซ่อมพัดลมก็ได้โอ้โห เนี่ยซักผ้าใช่ไหมล้างถังกรองซ่อมจักรยานซ่อมพัดลมสี่แล้วนะอ่าแล้วอะไร
อ่า
เจริญธรรมสวัสดีครับ ก็ วิธีล้างถังกรองก็อันดับแรกปิดเบรกเกอร์ เอาเปิดวาล์วให้น้ำจากแท้งไหลย้อนกลับมาล้างถังกรอง แล้วก็ปิดวาล์วถังที่สอง ปิดแล้วก็ปิดวาล์วตรงนี้ไม่เพื่อไม่ให้น้ำไหลกลับ แล้วก็เปิดแล้วก็เปิดวาล์วล่างก่อนครับ
อันนี้ได้สองวันแล้วครับ
น้ำคอยเบรกเกอร์
ได้สองวันไม่ได้ล้างสองวัน
อันนี้กี่วันแล้วตีน้อย
วันนี้
ไม่ได้ล้างกี่วันแล้ว
สองวันละ
ไม่ล้างกี่วันแล้วขนาดนี้
สองวันครับ
สองวันใช่ไหม อ๋อ
วันนี้ก็ต้องล้างสองรอบเพราะน้ำมันขุ่นนะ
มันขุ่น อันนี้คือล้าง ล้างช่วงล่างก่อนใช่ไหม หรือยังไง
ล้างข้างล่างก่อน
อืม ให้ขนาดไหนถึงจะเอาได้
อืมขนาด เอาให้ใส พอใช้ได้
อืม แล้วทำไงต่อครับ
ก็ปิดวาล์วข้างบนวาล์วหนึ่ง ปิดแล้วเปิดวาล์วข้างล่าง ตรงนี้แล้วก็เปิดวาล์วบนเพื่อ ให้ตัดออกที
โอ้อันนี้คือ คืออะไรสีแดงๆออกมา
ตะกอนครับ
โอ้ตะกอน นี่คือน้ำ น้ำเราไปใช้ที่ไหนครับ
ใช้ทั้งวัดเลยครับ
อ๋อ เรามีกี่ขั้นตอน เครื่องกรองเราครับ
อืม เออ ก็มีหกขั้นตอนครับ
ขั้นตอนกว่าจะได้ดื่มได้กินเนาะ หกขั้นตอนเลยเนาะ
ครับ แต่ถ้าไม่ได้ล้างทุกวันก็จะต้องก็จะแดงเยอะครับ
อ๋อ เธอเธอได้จาก เรียนรู้จากใครครับ
เรียนรู้จากลุง
เอ้ลุงลุง ดีประทับใจลุงเนาะ สอนเธอทุกวันเลยจนได้ เออ อ๋ออ๋อ สอนตีน้อยได้ผลได้ช่วยงานได้ดีเนาะ
ก็ดีครับผม
อ๋อ อืมได้ถ่ายทอดให้ลูกให้หลานเนาะ อันนี้คือนัก วิทยาศาสตร์ จำลานนานักค้นคิด <laughs> ค้นคิด อ๋อกี่วันล้างครั้งหนึ่งครับตีน้อย
เออหนึ่งควรจะล้างทุกวันครับ
จะล้างทุกวันอ๋อดีมากอ่า แล้วแล้วปิดใช่ไหมครับ
แล้วก็เปิดแล้วก็เปิด
นี่ดูว่าน้ำมันใสหรือไม่ใสใช่ไหมครับ
แต่ก่อนนั้นน่ะบอกตีน้อย ช่วยพิจารณาหญ้าให้ท่านสมจิตหน่อยบอกว่าไม่ได้มือเจ็บอะไรแต่น้อยยังจำได้โอ้โหแต่เดี๋ยวนี้นี่ฟุบฟุบฟุบแป๊บเดียวนะขนาดทำเนี่ย วันก่อนเนี่ยเขาไปทำกลับมาแล้วนะงานเหมานะเสร็จแล้วนะพี่ยังไม่ทันไปทำงานเลยเขาเสร็จแล้วเขาไปแล้ว <laughs> อาตมาละทึ่งเลยนะ
ตีน้อยเนี่ย วันๆเขาอยู่หางานอะไรมีคนถามตีน้อยว่าทำไมทำงานไหมทำไมตีน้อยไม่ทำงานวันๆเราแต่เล่นแบบนี้นะ ตอนที่ตอนที่เขาทำ คนไม่เห็น ตอนนี้เห็นเห็นเขาเล่นอะไรแบบนี้นะ ผมก็เลยบอกว่าตีน้อยอยู่กับฐานอยู่ฐานงานผมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เออ
เออแต่เขาจะไปเขาก็จะบอกเลยนะไปนู่นนะไปนี่นะไปนู่นนะไปนี่นะอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนั้น
โอ้ โอ้นี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะจะไปไหนก็บอกนะ
เออ ฮะ
ไม่ธรรมดา
ส่วนที่ส่วนที่ดีอะเนาะส่วนบกพร่องมันก็มันก็พอมีอยู่อะเช่นว่า ชอบกินขนมอะไรพวกนี้นะเออแต่ว่าตอนเนี้ยตอนนี้เขาก็เขาก็กินลดลง
เออ อืม
อ่ากินลดลง อ่าชอบนอนดึกนอนดึกนี่ไม่ได้ชอบนอนดึกนะถ้าผมนอนดึกเขาก็นอนดึกด้วย
อ่า อ่า
ถ้าผมมาตั้งใจจะนอนหัวค่ำ เขาก็นอนหัวค่ำเป็นเพื่อนผมอะไรพวกเนี้ย
อ่าลุงหิ่งห้อยบอกว่าที่ฟังมาแล้วรู้สึกมันไม่ใช่มาท้วงได้นะมาท้วงกับท่านบริสิทธิ์ก็ได้นะมาท้วงกับลุงหิ่งห้อยก็ได้นะโอ้ดีนะ
เผื่อผมเห็นแล้วที่ผมว่ามันอาจจะ
อ่า มันจะเกินไปมันจะเวอร์ไปหรือว่าไม่ใช่เลยอย่างเงี้ยมา
ขัด ขัดเรื่อง ขัดเรื่องในความจริง
อ่ามาทบทวนกับท่านบริสิทธิ์ได้แล้วก็มาเนี่ยโอเคนะ สาธุอนุโมทนาทุกทุกคน
การให้เวลาให้ความเข้าใจ ให้อภัย และไม่ถือสาจากคุรุหนึ่งคน ได้สร้างการเปลี่ยนแปลงในตัวเด็กคนหนึ่ง ให้มีศีลห้า มีโอกาสได้เติบโตในสังคมสิ่งแวดล้อมดี และได้กตัญญูช่วยเหลือชุมชนต่อไปค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ รายการเยาวชนยุคพอเพียงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
แรงองอาจพยองโบยบินตามฝูงแรงไป ขอบฟ้ากว้างไกลเพียงใด ไม่หวั่นไหว ลูกแรงจะบินตามฝัน โบยบินตามฝูงให้ทัน จะยากเพียงใดฝ่าฟันเผชิญกับปัญหา บินต่อไป ให้สุดใจ บินต่อไป ให้สุดใจ